ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะ นำมาชมวิธีการใช้เชื้อเห็ดตับเต่านะครับ แบบแห้งนะครับเนี่ย ของลุงหนวดนะครับผม ลุงหนวดปะอาวนะครับ เนี่ยครับถ้าท่านที่ได้รับเชื้อไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวคำการทำเครื่องหมายอยู่ที่ช่องเห็ดตับเต่านะครับ ก็วิธีการจะนำมาใช้นะครับ ถ้าอยู่ในเราใส่ในต้นแค นะครับต้นแคที่มีความสูงประมาณนี้นะฮะ กำลังงามนี่ใส่ไปแล้วรอบนึงนะครับ แต่ เนื่องจากว่า เราไม่ได้ทำเป็น ยังไม่ทำเอกสารนะครับ ที่เป็น แผ่นพับหรือว่าแผ่นพิมพ์ต่างๆนะครับ ก็เลยจะวันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้ก่อนนะครับ ด้วยการนำ เชื้อเห็ดตับเต่านะครับ และเชื้อเห็ดป่าทั้งหมดนะครับที่ได้ผลิตโดย ลุงหนวดเห็ดปลวกนะครับ หรือลุงหนวดปะอาวนะครับ วิธีการใช้ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ที่เราจะใช้ให้ได้ผลดี มากๆนี่ก็คือใส่ในถุงชำนะครับ ใส่ในถุงชำได้เลยนะฮะ ทีนี้เพื่อให้สะดวกนะครับ ก็คือเราก็จะ กรีดขวดนิดนึงนะครับ แล้วก็เทใส่วัสดุ ถ้าถามว่าเก็บได้นานไหมนะครับสำหรับเชื้อเห็ดแบบแห้งเราเนี่ยนะครับ แบบเม็ดเนี่ยฮะก็เก็บได้เป็นปีนะครับ ยิ่งเก็บนานเท่าไหร่ยิ่ง ก็ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าเป็นเชื้อเห็ดที่เตรียมไว้ใช้แบบแห้งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะนำมาใช้เนี่ย เราก็ นะครับ ก็ใส่ น้ำเพิ่มนิดนึงนะครับ เป็นการกระตุ้นนะครับเป็นการกระตุ้นให้เขา ให้เชื้อเห็ดเริ่มทำงานนะครับ แล้วเนื่องจากว่าเชื้อเห็ดแห้งเนี่ยอยู่ในเมล็ดปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ เมล็ดปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็จะเป็นการลักษณะใกล้เคียงกันกับการใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้นะครับเพียงแต่ว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ย หนึ่งเราให้ปุ๋ยอินทรีย์สองเราให้เชื้อเห็ดลงไปที่ ในถุงชำได้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าต้นไม้ต้องการปุ๋ยอยู่แล้วเขาก็จะส่งรากอ่อนขึ้นมาเพื่อดูดรับอาหารจากเม็ดปุ๋ยนะครับ เขาก็จะรับเชื้อเห็ดลงไปด้วยนะฮะ นี่เป็นวิธีการ ที่ใช้แบบธรรมชาติเอื้อธรรมชาตินะครับ แต่สิ่งที่เราได้ก็คือความงามของต้นไม้นะครับ ได้กินดอกได้กินผลของต้นไม้ แต่ จะได้ ส่วนที่เสริมมาก็คือเป็นเชื้อเห็ดตับเต่า ก็จะได้ดอกเห็ดตับเต่าด้วยนะครับหลังจากใส่ไปแล้วประมาณ 4-5 เดือนนะครับผม จากการดูแลนะครับ เราก็จะได้เห็นดอกเห็ดนะครับผม เนี่ยวิธีการใส่ก็คือในหนึ่งถุงเนี่ยใส่ประมาณนี้ครับนี่นะฮะ ประมาณนี้ครับหนึ่งถุง ใส่เหมือนเราใส่ปุ๋ยทั่วไปอะครับเนี่ย นี่เป็นการใส่เชื้อรอบที่2แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาลงแปลงปลูกแล้วนะครับ นี่ยาหวานสเตเวียเอาใส่ให้ด้วยสักหน่อย <laughs> จะมีเห็ดตับเต่าหวานเอาอันนี้ ต้นอิหลำนะครับหรือมะกำต้นนะครับเราก็ใส่ไปด้วยนะครับ นี่เป็นแคเตี้ยนะครับ <coughs> แคเตี้ยแคเกษตรนะครับ ที่ ความสูงเขาจะประมาณแค่ เมตรไม่เกินประมาณ1.50 เมตรครับ ง่ายต่อการเก็บนะฮะ ครับอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับเพราะว่าถือกล้องมือเดียวมือหนึ่งก็ใส่เม็ดปุ๋ยลงไปด้วยฮะ เนี่ยฮะหลังจากที่ใส่เราใส่ เชื้อเห็ดลงไปแล้วเนี่ย สังเกตนะครับต้นไม้เมื่อได้รับเชื้อเห็ดก็จะเหมือนกับเด็กได้รับวัคซีนนะครับ เขาก็จะเกิดความเครียดนะครับในช่วงแรกก็คือทำให้ใบล่าง เนี่ยจะร่วงนะครับเนี่ยจะใบล่างจะเหลืองแล้วก็ร่วงนะครับ พอ ทีนี้เราก็ดูว่า ต้นไม้เขาพร้อม นี่ครับเรายังใส่ครั้งแรกไป ดูความงามของเขาครับ นี่ก็เป็นพริก ขี้หนูฮะ ครับวันนี้พาชม การใส่ใน กระถางก่อนในกระถางในถุงชำก่อนนะครับ เนี่ย พริกขี้หนูเราก็ใส่ครับ เราใส่ปุ๋ยฮะแต่ว่าในปุ๋ยเรามีเชื้อเห็ดด้วยนี่ฮะ เชื้อเห็ดตับเต่านะครับ เนี่ยฮะ นี่ว่าถ้าใส่ในแปลงเป็นยังไงนะครับจะพาไปชมแปลง วันนี้สายนิดนึงครับเพราะว่า จะ กลับมาจากโรงพยาบาลนะครับพอดีพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลหมอนัด นี่ครับนี่เป็นแปลงปลูกนะครับ แล้วแปลงปลูกแล้วก็หว่านเลยครับหว่านเหมือนใส่ปุ๋ยทั่วไปอะครับ เนี่ย เพราะว่าเชื้อเห็ดแบบแห้งเนี่ยก็คือช่วยให้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ใส่เพิ่มให้มะเขือด้วยไปเลยนะครับมะเขือยักษ์เรา ก็1 ขวดก็สามารถจะให้พื้นที่ได้เยอะพอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดใส่ ในถุงชำนะครับหรือถุงปลูก เราก็จะได้จำนวนต้นไม้เพิ่มขึ้นนะฮะ ใส่ได้เพิ่มขึ้นนะครับก็ใส่ประมาณ 15-20 เมตรครับโดยประมาณนะฮะ ครับเราก็จะได้ ต้นไม้ สวยๆนะครับและที่มีดอกเห็ดให้กินด้วยนะครับ ถามว่าใส่ได้ต้นไม้อะไรได้บ้างนะครับพืชสวนเกือบทุกชนิดนะครับใส่ได้หมดเลยฮะเห็ดตับเต่านะครับ โดยเฉพาะเชื้อเห็ดแบบแห้งของลุงหนวดเนี่ย นะครับ ล้างมือนิดนึงนะครับ เนี่ยฮะน้ำล้างมือเนี่ยเป็นเชื้อเห็ดนะครับเนี่ย ก็ได้น้ำเชื้อเห็ดอีกนะฮะ เอามาใส่มิราเคิลไว้นะครับนี่แน่ ประโยชน์หมดครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็พืชผักในสวนนะครับเสียง เป็ดร้องระงมเลยฮะหิวข้าวละนะ นี่ครับ นี่เป็นต้นแคนะครับ ก็จะเตรียมลงแปลงปลูกครับ เพราะจะเป็นปลูกเป็นแปลงสาธิตด้วยนะครับ ก็ ท่านสนใจนะครับติดตาม ติดต่อได้นะครับเบอร์โทร 082 757 5956 ครับ นะฮะเชื้อเห็ดแบบแห้งนะครับ ก็โทรมาสอบถามนะครับพูดคุยกันได้นะครับผม ครับหรือว่าจะแอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับเบอร์ 082 757 5956 แอดไลน์ได้เลยจะสะดวกกว่านะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความสอบถามไว้นะครับในไลน์นะครับผม ครับสำหรับทริปนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำงานครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ